ส่วนคนนี้ครับ ไหลเรือเข้ามานิ่มๆแหละครับโอเมอร์ซารีครับแชมป์ประเทศไทย
ดีใจมากๆครับที่กลับมา คว้าแชมป์ในรุ่นที่ผมถนัดอีกรอบหนึ่งครับผม
แชมป์สปอร์ต GP 10 สมัยสุภักดิ์เศรษฐุราครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของผมครับแล้วก็ทีมงานนะครับก็คือเรือที่สร้างด้วยคนไทยก็ทำสำเร็จนะครับ
อันนี้คือแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดครับสุพนัทภูตระกูลครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าเรือลำนี้เราก็พัฒนามา 2 ปีแล้ว แล้วก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็เกือบ 100%แล้ว เราก็ภูมิใจกับเรือลำนี้มากครับ
เป็นพีระเศรษฐุราครับแชมป์ประเทศไทยครับ
คว้าแชมป์ประเทศไทยได้นี่ก็จะเป็นเกียรติสูงสุดของผมเลย เพราะว่าผมก็รอรุ่นนี้มาก็ประมาณ 20 ปีแล้วครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่พร้อมที่สุดแล้วก็หวังว่าอยากจะทำให้ได้ครับผม